ให้ ชมนะครับ
หลบทางเลยครับหลบทางเลย
เอ้าไปดู
ไปบ่ค่อยเอาเปรียบหมู่มันได้ดอกข่อยบ่แบกข่อยผู้น้อยว่า ข่อยผู้น้อย
มาจับหางเขาได้เลยนะครับ
ทำหนึ่งเอา เสียมามาเลยเนี่ยบอกไม่ละ10 ล้านมันมาจากไหน
ครับ ชุดใหญ่ มากๆนะครับ จังล้าน10 ล้านหรือล้าน
บั้งไฟล้าน
โอ้ไฟล้าน
ตอนนี้นะครับอรทัยเบิกฟ้านะครับบั้งไฟล้านนะครับ บั้งไฟล้านในรอบ 11 ปีนะครับ ทางค่ายเพิ่นแจ้งมานะครับ ของค่ายนี้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับออกมาหาเลยละ
นี่นะครับของใหญ่นะครับบั้งไฟล้านนะครับนี่ อรทัยเบิกฟ้า นะครับบั้งแรกของปีนะครับ ปีศาจหางจากเมืองพนมไพรนะครับ101นะครับ อรทัยเบิกฟ้านะครับ ใหญ่มากๆนะครับนี่ ครับ ทีมงานชุดใหญ่มากๆเลยนะครับมื้อนี้นะครับ บั้งไฟล้านนะครับ ครับยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ สวยงาม นะครับบั้งไฟล้านนะครับของทีมงานอรทัยเบิกฟ้านะครับ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ชมบั้งไฟล้านแล้วก็ชมบั้งไฟ10 ล้านต่อเลยนะครับ ประมาณ4 โมงแลงนะครับวันนี้นะครับ มีบั้งไฟ10 ล้านอีกหนึ่งบั้งหนึ่งมัดนะครับ กับอรทัยเบิกฟ้า
58อะไรยังไงนี่
ไปบ่เล่นของไฟ
ไฟล้านนะครับพี่น้องครับ
58อะไรยังว่า58
ไปหนึ่ง
เอาเลย1 1 3
ไปลงมา ไปลงมา ไปลงมาหมุนตะตองเลยนะครับ หมุนตะตองเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ การเดินทางนะครับอรทัยเบิกฟ้านะครับไฟล้านนะครับ
ตอนลงเหรอ
เสียก้อนเบิกฟ้าบวกอรทัยเบิกฟ้า
ลากไปลูกลากไป
ที่นี่สถานต้องจงได้หลาย
เดินทางครับ ยังคงเดินทางอยู่มือมันไหลพี่น้อง 50
เบรกแล้วนะครับ
56วางหางเอ๊ะ
ดังดี
อรทัยเบิกฟ้าเสียก่อนสั่งลุย จุดถวายหลวงปู่ฟ้ามืดครับ
ตัวบ่เป็นตะเวียอยู่บ้าน
เสียก่อนครับ
แสนรถเก่ง
ก่อนทั้งไทยอรทัยเบิกฟ้า
ต้มสุยางบ่ต้มหาง ต้มสุยางแต่ว่าบ่ต้มหางครับ
ตอนติดตลอดครับ
มันเป็นอย่างคือเบาใช่ครับนั่น บอกผมที่ครับ
โอกาสชัดเจน รถก้อนต้นโหนดำๆลงมาพี่น้องแล้วมีก้อนตั้งๆก้อนนึงนั่นเบียดด้านขวามือแล้วก็มีก้อนอีกเส้นหนึ่งร่องรับนั่นฝังตัวมาแล้วครับ แน่นอนอรทัยเบิกฟ้า
หมวกอยู่ใสหมวกอยู่ใส
ค่ากับการรอคอย บั้งไฟล้านขนาดท่อ8สุดยอดครับ เริ่มกระทบตามลงมา เติ้ง พันครับ265คะแนน
265 คะแนนหวานตรี